ที่มีน้องๆ หนูๆ ลูกหลานยังเด็กต้องดูให้ดีเลยค่ะ เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งสองขวบเล่นซ่อนแอบ
ครับ ครับ
แล้วกลัวเพื่อนหาเจอค่ะ ไปซ่อนสมิธเลยเลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้แหละค่ะ
<chuckles> โอ้ อันนี้เพื่อนไม่เจอครับ
เพื่อนไม่เจอแน่นอนแต่หนูออกไม่ได้ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
<chuckles>
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชประจำจุดอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมากำลังช่วยเหลือน้องไออุ่นวัยสองขวบค่ะ คือน้องเนี่ยไม่ได้ติดอยู่ในท่อน้ำนะแต่ว่าติดอยู่ในช่องปั่นแห้งของเครื่องซักผ้า
ครับ โอ๊ ย
แล้วเขาออกมาเองไม่ได้
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเต็มที่แต่น้องแค่สองขวบไง
โอ้โฮ โถลูก
คนรุมเยอะๆเสียงดังตกใจ
ไปแอบทำไมตรงนั้น
อืมร้องไห้เสียงดังเลยบรรดาญาติเนี่ยชาวบ้านที่เข้ามาดูเหตุการณ์ก็ต้องช่วยกันปลอบให้กำลังใจ
ครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ถอดฝาเครื่องซักแล้วก็ถอดถังปั่นแห้งออกมา
โอ้โฮ ครับ
เสร็จแล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆใช้กรรไกรตัดทาง
โอ้โฮ
ง้างตัวถัง ใช้เวลากว่าชั่วโมง ในที่สุดค่ะก็สามารถนำน้องไออุ่นออกมาได้สำเร็จ โอ้โหลูกเอ้ย
โอ้โฮ แล้วถังเครื่องซักผ้าล่ะครับ
ถังเครื่องซักผ้าน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้โฮ
เอาไปสอบถามคุณยายของน้องไออุ่นหน่อยนะคะ คุณทองมาวงเวียนค่ะ เขาบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะเล่นซ่อนแอบอยู่กับเพื่อน
ครับ
แล้วก็แอบลงไปในเครื่องซักผ้า คืออีกคนนึงเนี่ยอยู่ช่องปั่นซัก
ครับ
ส่วนน้องเนี่ยไปอยู่ช่องปั่นแห้ง
โอ้โฮ <chuckles>
ปรากฏว่าตอนจะเลิกเล่นเนี่ยน้องไออุ่นจะลุกก็ลุกออกมาไม่ได้น่าจะติดเข่าก็เลยร้องไห้เสียงดังเลยพวกผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆได้ยินก็รีบมาดูค่ะ ตอนแรกเนี่ยพยายามจะช่วยดึงกันเองแล้ว แต่ไม่สำเร็จก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ พอช่วยเสร็จแล้วนะ ก็ขอเอาน้องไออุ่นเนี่ยไปอาบน้ำปะแป้งให้เรียบร้อย
ครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญกลับมาหน่อยค่ะ เพราะว่าโอ้น้องอาจจะเสียขวัญนะช่วงที่แบบ
โอ้โฮนะครับ
ช่วยเหลือไงคนลุมเยอะอะไรแบบนี้
นะครับ ครับ
อ่ะมาดูความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องไออุ่นอีกครั้ง ยายของน้องไออุ่นเนี่ยค่ะเขาก็มีการนำเครื่องซักผ้าเจ้าปัญหา
ครับ
ออกมาตั้งไว้นอกบ้านค่ะ
อา
คือเขาบอกแบบนี้คือคุณยายบอกว่าเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยมาตั้งไว้นอกบ้าน เตรียมให้รถรับซื้อของเก่ามาชั่งกิโลขาย
ครับ
คือตั้งไว้อยู่นอกบ้าน
นี่ใช่ไหมครับอันนี้คือซากมันแล้วนะ
อันนี้คือหลังจาก ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ
<chuckles> ครับ
แล้วน้องไออุ่น อันนี้คือตั้งเอาไว้
ครับ
รอขาย แต่ว่าน้องไออุ่นอาจจะเล่นซนไปหน่อยแต่วันนั้นที่ร้องไห้ดูสิไง
<chuckles> อา อายิ้มหวานเลย
วันนี้ยิ้มหวานแล้วค่ะ
โอ้โฮ ซัดน้ำเขียวหมดไปครึ่งขวดค่ะ
คุณยายเอาใจด้วยน้ำเขียวแน่เลย
<chuckles> ครับ
แล้วคุณยายของน้องไออุ่นก็เล่าให้ฟังว่าเครื่องซักผ้านี้จริงๆมันเสียแล้วเนี่ยทำให้ดูเลยว่าน้องเนี่ยน่าจะลงไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะ แล้วก็คาดว่าพอปีนเข้าไปแล้วนั่งยองๆไง
อา
แล้วพอจะลุกขึ้นเนี่ยตัวมันติดลุกไม่ได้ แล้วเขายังเด็กเขาไม่เข้าใจเขาก็ตกใจร้องไห้เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โฮ
โอ
ส้รุปแล้วนะครับ คุณยายน่าจะได้เครื่องซักผ้าใหม่ด้วยนะ <laughs> นี่แหละครับ
นะพอน้องไออุ่นเนี่ยแหละโอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
อะ ตอนนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันเนาะโชคดีนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
โอ้โฮ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
น่ารักเชียว
น่า